ได้ขึ้นมา
เดี๋ยว
รถตู้โอเค
แต่ว่าถ้าเราจะแอดมิทคนไข้ในสนามเนี่ยเราจะ
ไม่หมายถึงก็คือชั้นนี้ใช่ไหม
แต่มีชั้น8ชั้น8ด้านนี้ก็50เตียงแล้วด้านนี้ก็50เตียงแล้วถ้าเต็มสองเตียงนี้จะเป็นที่7B ฝั่งนี้ก็50
เตียงหมายถึงว่าผู้ไม่มี
ผู้มีเรียกว่าทาง ของเรามันเป็นใช้บำบัดของยาเสพติด
ไม่เป็นไรเอามา100ของปกครองของศูนย์ยาเสพติดนี้
ประมาณ50
50 ชุด50 ชุดก็ไปเอาของปกครองเพิ่ม อยู่ในความเห็นของคุณหมอเลยสองรอบสามรอบก็แล้วแต่ ใช่ไหมฮะ เพราะเราต้องคำนึงถึงอัตรากำลังเราด้วยเพราะว่ามันจะต้องร่วมกันหลายฝ่ายปกครอง
สุขโรงพยาบาล
สุข
ของมหาลัย
ฝั่งนี้ก็เป็นหญิงแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นชาย
เพศครับสิ่งนี้เป็นหญิงสิ่งนี้เป็นชายแล้วนี่นับได้
50ค่ะ
โอ้ย
พอมาไหมครับตอนนี้ห้องน้ำก็เหมือนประมาณ1ล็อกที่ถ้า60คนก็จะเป็นห้องน้ำที่ถ้าอีกล็อกก็มีห้องน้ำของตัวเอง
สิ่งที่เรากลัวก็คือเรื่องสุขภาพจิตของคนที่จะมาอยู่นี่คือได้เกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะประสาน
ที่มชเขาก็ ได้อยู่ว่ามันมีแต่ละรอบของห้องน้ำไปที่หลังๆเพราะหนึ่งห้องน้ำก็ไม่สะดวกห้องน้ำก็น้อยใช่ไหมคนมาอยู่รวมกันเยอะห้องน้ำน้อยเนี่ย ลำบาก ของเรานี่มัน
มีคนสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วครับ
จะกล้าหรือเปล่า ป่วย เป็นของผู้ป่วยชาย
ที่เราบอกว่าเราขอ
ได้
คนที่มา ช่วยดูแล